ตอนนี้ไม่ใช่ฝนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นก้อนลูกเห็บค่ะ เม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ นี่คือลูกเห็บทั้งหมดที่ตกลงมานะคะ อย่าออกไปเชียวโดนหัวแตกแน่ๆ เมื่อ2 ปีที่แล้วนี่ตกใส่รถนี่รถบุบเป็นหลายๆคันเลยนะคะ ตอนนี้เป็น หาลูกเห็บค่ะตกปุ๊บลงมาหน้าบ้านพี่สาวตุ้ม เม็ดเบ้อเร่อ นี่คือเม็ดลูกเห็บนะคะ ก้อนน้ำแข็งนะคะ หล่นลงมายังมันก็พอมีนะ มันอยู่ระเบียงบ้านนะคะ มีหลายเม็ดแต่ก็โอ้โหโดนแขนพี่สาวตุ้มเจ็บอะ เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันหล่นลงมาข้างล่างเยอะมากกระเด็นกระเด็นเห็นไหมคะ เห็บตกค่ะ เห็บตกเนื่องจากว่าความเย็นมากระทบความร้อนก็เลย ทำให้เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ ก้อนน้ำแข็งเล็กๆเรียกว่าลูกเห็บนะคะไม่ใช่เห็บหมานะโอ้โหอันนี้กระเด็นเข้ามาในบ้านเลยอะ เม็ดเบ้อเร่อ นี่คือเม็ดลูกเห็บนะคะที่หล่นลงมานะคะเห็นไหม ต้องถ่ายแบบนี้ถึงจะเห็นชัดนะคะ โอ้ยสนุกอะ โอ้โหเสียงดังป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กนะคะนี่คือก้อนลูกเห็บ นู่นน่ะหล่นลงไปข้างล่างเต็มเลย เห็นไหมคะ โอ้ยเต็มเลยเสียงดังสนั่น เนี่ยค่ะ ก้อนลูกเห็บตามพื้นนะคะ โอ้โห เนี่ยแหละค่ะ ธรรมชาติสร้างนะคะ สวยงามมาก ที่ได้ยินนี้ไม่ใช่เสียงฝนนะคะเป็นเสียงลูกเห็บค่ะ เสียงลูกเห็บอันนั้นลงไปพื้นขาวเต็มเลยนะคะ ส่วนที่ระเบียงพี่สาวตุ้มก็พอมี ก็เม็ดใหญ่อยู่ นะคะ เม็ดใหญ่อยู่ ตอนนี้น้ำกระเด็นเข้ามาในบ้านเลย โอ้โหจบไปหนึ่งหาค่ะจบไปหาลูกเห็บนะคะ
สำหรับ
จบไปหนึ่งหาแล้วเงียบสงบแล้วก็ยังมีอยู่เล็กน้อย เสียงเบาแล้วนะคะลูกเห็บ คงจะหล่นอีกอยู่นะ โผล่พ้นเมฆออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ทราบว่าจะมโนให้เป็นภาพอะไร ความมโนของพี่สาวตุ้มก็มีมาเรื่อยๆตามภาพของปุยเมฆนะคะ จับตารอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> จะได้ภาพอะไร ตอนนี้ยังมองไม่เห็นว่าเป็นภาพอะไรนะคะ แม้แต่เมฆก้อนอื่นพี่สาวตุ้มก็ยังไม่ทราบว่าจะมีเมฆก้อนไหนมาให้พี่สาวตุ้มมโนนะคะ ก็รอดูอีกสักระยะหนึ่งนะคะ รอกันต่อไป รู้สึกว่าห่าที่สามกำลังจะมานะคะ นั่นก็คือฝน ฝนห่าที่สามกำลังจะเกิดขึ้น